NEEC แล้วแปลว่าอะไร แปลว่ากำลังจะมีท่าเรือแถวนั้นด้วยนะให้นี่คือการพาณิชยนาวีในอนาคต ที่จะมาสอบรับลูกหลานท่านเนี่ยกำลังจะมาเรียนในอุตสาหกรรมที่เราบอกว่าอุตสาหกรรมระดับโลก ซึ่งก่อนหน้านี้ประเทศไทยเราเล็กนิดเดียว
ผ่านมานะคะ ลูกๆของเรานะคะจบการศึกษาทั้งสิ้น 210 คนค่ะ
ครองนะครับวันพรุ่งนี้นะครับเนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมนะครับพัฒนาผู้เรียน
หลักๆที่เป็นห่วงมากกว่าวิชาการเรื่องอะไรครับ ชีวิตความเป็นอยู่ของลูก
ถึงเลือกมาเรียนเดินเรือ ในคนถามทำไมถึงเลือกมาเรียนเดินเรือ
มาก็ทำมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปหลายประเทศครับ ทั้งหมดที่ผมได้ไปมาผมไปมาทั้งหมด 14-15 ประเทศนะครับ
ก็คิดว่าส่วนใหญ่3 ปีที่ผ่านมาก็ดีอยู่ค่ะ
ขอบคุณอันนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากครับเนื่องจากว่ามีลูกหลานอยู่แล้วอันนี้ของจริงเลย